วิธีปลดหนี้ สิบ ล้านใน สอง ปี ผมทำแบบนี้นะครับ ผมเคยสารภาพเลยว่าเคยทำธุรกิจครั้งแรกแล้วไม่มีความรู้เรื่องการตลาดเลย ไม่มีความรู้เรื่องอะไรทักอย่างเลยครับ แค่ไปกู้เงินธนาคารมาแล้วก็มาลงทุนแล้วก็เจ๊งครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมก็รู้สึกว่าโหติดหนี้ สิบ ล้านแล้วไม่สามารถมีทุนไปทำอะไรได้แล้วนะครับ เพราะว่ากู้จนเต็มวงเงินและสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอยากจะบอกว่าเทคนิคที่ผมสามารถรอดจากจุดนั้นมาได้นะครับ แล้วกลายเป็นนักธุรกิจที่มีธุรกิจทั้งออฟไลน์และออนไลน์รวมกัน สิบห้า ธุรกิจเนี่ยโดยใช้เวลาแค่ สอง ปีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมใช้เทคนิคที่เรียกว่าจินตนาการนะครับ เทคนิคนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีนะครับ เทคนิคนี้คือการที่ผมเนี่ยจินตนาการใหม่นะครับ ผมได้รับการเรียนรู้มาว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรามีชีวิตติดลบ สิบ ล้าน แล้วเราก็มัวจะคิดภาพตัวเองติดลบ สิบ ล้าน เราก็จะเห็นภาพตัวเองติดลบ สิบ ล้านตลอดทำให้เราไม่สามารถคิดวิธีการออกว่าทำยังไงให้ปลดหนี้ สิบ ล้านได้ อาจารย์บัณฑิตสอนผมว่า เราไม่สามารถเอาภาพอดีตมาสร้างอนาคตได้ เพราะอดีตมันเป็นภาพของการติดหนี้ สิบ ล้าน อาจารย์บัณฑิตเลยสอนผมบอกว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ จินตนาการภาพที่ดีที่สุดที่เราอยากได้ ผมก็เลย จินตนาการเลยว่ามันจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าเราซื้อรถใหม่ทุกปีปีละคัน มันจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าเรามีเงินในธนาคารเหลือใช้ จนไม่รู้จะเอาไปลงทุนอะไร เฮ้ยมันจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าเรามีบ้านหลังใหญ่ขึ้นกว่าปัจจุบันเออมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราสามารถบริจาคเงินปีหนึ่งสี่ห้าแสนให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิหรือศาสนาได้ เพราะจินตนาการแบบนี้ภาพในหัวผมเนี่ยมันจะอัดแน่นด้วยสิ่งที่ผมต้องการชีวิตที่เปลี่ยนไป แล้วผมเลิกใช้คำว่าเลิกเลยนะ เลิกสนใจภาพเก่าไม่สนใจและติดหนี้สิบล้านก็ทำงานใช้มันไปทำงานใช้มันไป แต่ระหว่างที่เราจินตนาการภาพใหม่ทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อยๆมองเห็นโอกาสว่าอ๋อมันมีธุรกิจต้นทุนต่ำคีย์แพงคือคำนี้ครับพอสมองเราไม่ไปจับจดอยู่กับหนี้สิบล้าน เริ่มมองว่าเออมันมีโอกาสอะไรบ้างนะครับผมก็เลยเริ่มอ่ะเปิดเพจ Facebook ตอนนั้นชื่อโรงจอดรถผู้ซื่อสัตย์แล้วผมก็เริ่มทำธุรกิจเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง แต่ว่าผมทำหน้าที่โดยการเชื่อมระหว่างผู้รับเหมาก่อสร้างกับลูกค้าแล้วผมเป็นคนนะครับประสานงานให้นะครับโหก็รายได้ดีเลยนะทุกคนนะครับใช้เวลาไม่นานนะผมก็เลยมีเงินก้อนหนึ่งแล้วผมเอาเงินก้อนนี้ไปเปิดคลินิกความงาม ขยายคลินิกความงามเพิ่มเติม ไปเปิดคลินิกส่วนตัวไปสร้างธุรกิจนู้นนี้มากมายนะครับ จนล่าสุดนะครับ ผมก็เอาเงินไปนะครับ ค่อยๆลงทุนธุรกิจมากขึ้นนะครับ จนกระทั่งล่าสุดทำธุรกิจร้านเสริมสวยนะเป็นผู้ชายทั้งแท่งเลยนะสระผมก็ไม่เป็นตัดผมก็ไม่เป็นแต่มีธุรกิจร้านเสริมสวย เพราะว่าอะไรครับ เพราะใช้เทคนิคนี้แหละ เทคนิคแค่จินตนาการภาพที่เราต้องการ แล้วผลสุดท้ายอ่ะสมองเรามันเห็นแต่ สิ่งที่เราอยากได้เห็นแต่ความร่ำรวย มันก็เลยมีโอกาสที่เราจะไป นะครับเชื่อมต่อกับโอกาสต่างๆที่คล้ายกับสิ่งที่เราในจินตนาการดังนั้นใครก็ตามมีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือว่าทำธุรกิจเหมือนผมแล้วมีปัญหาเรื่องเงินหมุนไม่ทันนะครับส่วนนั้นคุณก็ทำหน้าที่ชำระของคุณไปส่วนที่เหลือคุณมาจินตนาการสิ่งที่คุณอยากได้ครับแล้วผลสุดท้ายสมองคุณมีพลังวิเศษอยู่ทุกคนเป็นเหมือนผมไม่ใช่ผมทำได้คนเดียวทุกคนอาจารย์ดิษฐ์บอกว่าทุกคนทำได้หมดแหละทุกคนมีพลังวิเศษนี้อยู่แล้วแค่เราจินตนาการแล้วเราก็ค่อยๆมองหาว่าอะไรที่คล้ายๆหรือจะส่งผลต่อจินตนาการนั้นแล้วค่อยๆตามมันไปเรื่อยๆครับในปัจจุบัน ผมมีธุรกิจเยอะมากนะครับมีรายได้หลั่งไหลมาตลอดนะครับแล้วหนี้สินไม่มีอีกแล้วนะครับ สิบล้านปลดล็อกได้ภายในแค่สองปีแล้วที่เหลือนะครับเงินก็หลั่งไหลมาจากทุกที่ทุกทางมากมายเลยดังนั้นขออวยพรทุกคนนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เอาชะตาชีวิตตัวเองมาเล่าให้ฟังว่าเราเคยเป็นคนต้องใช้คำว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ด้านธุรกิจเป็นคนที่เจ๊งจากธุรกิจ ติดลบสิบล้านมาแล้วแต่สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่เป็นเพราะผมเก่งแต่เป็นเพราะว่าผมเลิกคิดถึงภาพอดีตที่ตัวเองไม่อยากเห็นแล้วมองหาภาพอนาคตที่ตัวเองต้องการแล้วผลสุดท้าย ทุกคนจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่แล้วคิดเรื่องไหนเราก็จะดึงดูดโอกาสของเรื่องนั้นมาดังนั้นขออวยพรทุกคนนะครับขอให้ใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้โชคดีนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเรียนเรื่องนี้ลึกๆนะครับผมเคยสอนไว้ในสัมมนาหนึ่งที่ชื่อว่าสั่งสมองครอบครองทุกสิ่งนะชีวิตไม่ได้มีแค่สุขภาพกับเงินชีวิตมีความสำเร็จถึงแปดด้านนะครับใครอยากรู้ว่าความสำเร็จถึงแปดด้านแล้วดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตพร้อมกันนะผมให้ราคาพิเศษตอนนั้นถ้าใครเรียนสัมมนาสด สามหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับคุณจะได้ราคาพิเศษที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถพิมพ์คำว่าคอร์สสั่งสมองแล้วขอราคาพิเศษกับทีมงานใน ไลน์ แอด Dr. Team Inbox ของ Facebook หรือใน ไลน์ Shop ก็ได้รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมขออวยพรครับสวัสดีครับ